นั่นตึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย สุดยอดอ่ะ เอ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกับอ้อนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อนจะพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มของทะเลกันค่ะ กล่องสุ่มของเราวันนี้นะคะ มีมูลค่าอยู่ที่800 บาท เปิดกล่องสุ่มกล่องแรกนะคะของช่องเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องสุ่มของทะเลกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้าง โอเคไปดูกันเลย แกะก่อนเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ <laughs> วันนี้แบบว่าจริงๆจริงๆอาหารทะเลอันนี้ของเรานะสั่งกล่องสุ่มอันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะคะ
ระนองครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยลืม <laughs> พูดเพลินอ่ะลืมเราจะแบบเฮ้ยเอ้ยเอายังเอ้ยนั่นตึง โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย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 มันมีอะไรเอ้ยเอ้ย
มันมีน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งไปก่อนเลย โอ้ย เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะคะทุกคนโห เฮ้ยเยอะอยู่นะเฮ้ยเอ้ยไม่รู้อะ เรื่องของกิโลไม่รู้เลยอะมาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะที่อ้อนเห็นอยู่ตรงนี้นะเอาทีละอย่างนะแล้วเดี๋ยวจะมาดูกัน ปุ้ย อันนี้คือกั้งกระดานทุกคนเฮ้ยมันมีกั้งกระดานด้วยอ่ะ เนี่ยมาดูนะว่ามีกี่ตัว กั้งกระดาน อุ้ยแต่เดี๋ยวเอานี้ก่อนนี่ให้ดูไซส์ก่อนว่ะ
อ้าวอ้าว
วับ นี่เอ้ยใหญ่นะ ฝ่ามือเต็มเต็มอ๋อมีไข่ด้วยอ่ะบางตัวไข่มันกินได้ป่าวะ นี่ไข่เหมือนกุ้งเลยอ่ะ มันคือกั้งกั้งพี่กั้ง นี่ พี่กั้งมาแล้วพี่กั้งพี่กั้งพี่กั้งมี1 2 3 4 5พี่กั้ง5ตัว เฮ้ยโลเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ไปคำนวณกันเอาพี่ปู ปูมาว่ะ เฮ้ย อันนี้ทำอะไรกินนี่ทำอะไรกินคิดเมนูมาคิดเมนูมานะ <laughs> พี่ปู พี่ปูเอ้ยพี่ปูมี2ตัว เอ้ยนี่
ปลาหมึกปะ
เอ้ยปลาหมึกสายปะ เขาเรียกหมึกสายใช่ปะ
ไม่รู้ครับ
ฮะ น่าจะใช่นะเฮ้ยแต่ตัวมันอ้วนๆอ่ะต้องลองเปิดดูลุ้นอีกทีว่ามีไข่เปล่า
ปลาหมึกหมู
บะหมู หมูก็มา ปลาหมึกหมูก็มานะ ว่าจะพาทุกคนไปแหวกว่ายอยู่ในทะเล
ว้าว
อันนี้คือ
ปลา
ปลา อะไรอ่ะปลากระพงปลากระพง
ใช่
ปลากระพงว้าวปลากระพงเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ทอดน้ำปลาหรืออะไรนึ่งซีอิ๊วมะนาวว้าวว้าวว้าวนี่กี่โลอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เลยสักอย่างเลย
รู้เลยมั่งไหมเราอะฮะ
โอเคต่อเลย
พี่ป่าค่ะ เฮ้ยนี่ มีหอยเอ้ยเมนู
อบเนยอบเนย
ลอยมาเลยครับอบเนยครับโอ้ยลอยมาเลย ไหนนี่ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลยแหละ
อุ้ย
เขาคัดไซส์แล้ว
พี่กุ้งอันนี้พี่กุ้งกุ้งอะไรคะ
กุ้งลายเสือปะ
เฮ้ยอันนี้กุ้งลายเสือใช่ไหมอะเฮ้ย
ไม่รู้จักเลย
มันเอ้ยโอ้ยมันแอบว่ะเฮ้ยเยอะนะเว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะเอ้า
พิเศษ
ไหนดูสิพิเศษใส่ไข่อ้าวหัวเหอหลุดหมดแล้วหัว หลุด <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะจ๊ะขอบอกไว้หมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้วทุกคนเอาจริงๆเอ้ยเยอะถ้าทั้งหมดละ1 2 3 4 5 6 6อย่างแต่อันนี้กล่องสุ่มของเราคือ800 บาทนะทุกคนเอาจริงๆ6อย่างหาร800ตกเท่าไหร่วะพี่อาร์ม100 กว่าบาทเองอะคือแบบเฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอ้ยมันถูกมากเลยนะเอ้ยมันคุ้มอะต้องใช้คำว่าคุ้มดีกว่ามันคุ้มนะ ตกตัวเท่าไหร่20เฮ้ยแต่มันถูกคุ้มโอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะทุกคนเราไปทำเมนูกันเลยดีกว่าหิวแล้วหิวแล้วอย่ารอช้าไปเลย
A few moments later.
เริ่มเตรียมของแล้วนะอันนี้เอาไปล้างหมดแล้วล้างแล้วอันนี้นี่นึ่งแล้วนึ่งปูนึ่งก้างนึ่งกุ้งอันนี้เอาผ่ากุ้งนะเอาง่ายๆเลยอะแบบว่าจะทำเป็นกุ้งเนยกระเทียมอะไรเงี้ยจะใส่ชีสเนี่ยใส่เนยอ้อนผ่ากุ้งกุ้งผ่าไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะไม่เคยผ่า เดี๋ยวจะใส่ชีสลงไปในนี้นะปลานี่อ้อนผ่าแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดกันอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาซีฟู้ดทั้งหมดนะมาทำเดี๋ยวอ้อนจะมีเมนูที่อ้อนคิดเอาไว้แล้วก็คือว่าจะมีปลาเนี่ยจะไปทอดกระเทียมพริกเกลืออะไรอย่างนี้ทอดกรอบกุ้งนี่เดี๋ยวจะมีแบบเอามาแบ่งทำมีแบบทั้งต้มยำทั้งกุ้งใส่ชีสอะไรอย่างนี้แล้วก็มีหอยเชลล์นี่ทำไปแล้วแหละหอยเชลล์เนยกระเทียมชีสวันนั้นพี่อาร์มไปกินที่เกาะล้านแล้วพี่อาร์มแบบติดใจ แต่ปูกับกุ้งได้แล้วอันเนี้ยตัวใหญ่นะดูดิปูมีหลายตัวมากโอเคเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไป อบไป ยังไม่ชี้ใส่ตรงกลางเลยดีกว่า หมวบนี่ เอ้ยปุ๊บ
พาปลาไปทาแป้ง
ทาแป้งให้ขาวเบลอ ปลาทาแป้ง
อันนี้แป้งเด็กหรือแป้งเย็น
<laughs>
สวัสดี
เปิดแล้วควันขึ้นขนาดนี้เอาด้านไหนลงดีวะ
เอา <laughs> ตีลังกา
ไม่เคยทอดปลา ไม่พออ่ะกระทะเล็กอ่ะ หอม หอมอ่ะหอมไหมหอมไหม
หอมหรือหอย
<laughs> เฮ้ยหอมแล้ว
หอย หอยหอม
หอม ฮึบฮึบ ปลา ปลาปลาปลา
เหลืองยัง
ยัง <laughs> พี่อามเฝ้าปลานะ
รีบรีบ
อย่าลืมเฝ้าปลาอย่าลืมเฝ้าปลา
Okay.
ยังไม่เคยทอดปลาแล้วจริงหมายถึงปลาแบบปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย นี่ทอดครั้งแรกอะใส่กินอย่างนี้เลยไหมอะหรือว่าเอาออกมาวางที่จานใส่อย่างนี้แหละ
กินไหมกินแบบนี้เลยเปลืองจาน
นะ อย่างนี้
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำพริกเกลือก่อน เรามาไว้ราดปลากัน
โอ้ ของโปรดเลย
ค่ะ แต่ว่าเอาแบบง่ายๆวันนี้แบบว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการทำก็คือรื้อมาจากในตู้เย็น ถือว่าเป็นการเคลียร์ผักเคลียร์พริกมะนาวในตู้เย็นไปด้วยในตัว <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยนะ อันนี้อ้อนแบบใช้กระเทียม เดี๋ยวผัดกระเทียมก่อนเลย เอาเลือกแต่กระเทียมก่อน
อ่ะมีพริกมีพริก
ติดนิดหน่อยนะ น้ำมันเยอะไปปะเนี่ย กระเทียม ใส่พริกลงไป
ตกใจหมด
แล้วปรุงรสใส่น้ำตาลก่อนเลย แค่พอกระมุงกระมิงกระมุงกระมิง น้ำตาล
ส่วนปลาเราตอนนี้เราให้แม่ทอดอยู่เนาะ
ใช่ใช่ ผงนัว ไม่เยอะไม่เยอะใส่ไม่เยอะนะคะ
<coughs> เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตอนนี้พี่อามจาม แล้วผงนัว ใส่ผงนัวผงนัวแล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลแล้วใส่เกลือ เป็นผัดพริกเกลือต้องใส่เกลือนะคะ
Okay.
นี่ต้องใส่อันนี้ด้วยอันนี้จะทำให้น่ากินมาก
อะไรอะผักชีปะ
นี่ผักชีมันปิดแก๊สแล้วนะตอนนี้ต้องใส่ผักชี
อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำจิ้มซีฟู้ดต่อ
นี่คือสีของพริกเกลือของเรา
ใช่แต่ว่าวันนี้ข้าวของเราไม่ธรรมดาข้าวญี่ปุ่น
ข้าว
<laughs> เดี๋ยวเราทำจิ้มมันก่อนเลยบ้านอ้อนแบบชอบกินรสจัดอะจัดจัดแซ่บแซ่บเลยอะไรเงี้ยเมื่อกี้แม่บอกว่าพริกอันนี้เตรียมไว้ให้นี่มันประมาณ50 เม็ดได้อะ กระเทียม <laughs> ยังไม่ทันกินก็ซีดแล้วอะ กระเทียมนิดหน่อย ใส่รากผักชีไปด้วยแหละ จะได้หอมๆล้างให้สะอาด ปั่นลงไปในหม้อเลยน้ำตาลปี๊บอ้อนแบบใส่ไปสักช้อนพูนช้อนหนึ่งพอ ลองดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยชิมปรุงเพิ่มอีกที เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหวานไปเราจะแก้ยากมาก น้ำมะนาวใส่ไปประมาณ18ช้อน ปลากับมะนาวเนี่ย จริงๆแล้วควรจะใส่ให้เท่ากัน
Okay.
18เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ18เท่ากัน อัตราส่วนเท่ากันมันจะกำลังดี
Okay.
โอเค น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวดูก่อน กำลังหยาบๆกำลังสวยมาก น่ากินมากเลยเดี๋ยวชิมก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะ
ได้ไหม
เสียงอะไรอะ เผ็ด นำอยู่ เผ็ด แล้วก็ต่อได้เปรี้ยว แล้วก็เค็ม หวานนิดนึง หอมเลยอะตอนเนี้ย หอมมาก สีพริกเรานี่แบบว่า ที่จัด คนอันนี้อ้อนกำลังคนตาลปี๊บให้มันละลาย สุดยอดอะแซ่บแซ่บหลีหลี ล่อนลงรันเวย์
ไม่มีที่ลง
มา อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย ปลาเราน่ากินไหมล่ะ น้ำจิ้ม แซ่บแซ่บซวงของเรา ยกทะเลกันมาเลย อันนี้เราจะราดด้วยพริกกระเทียมพริกเกลือของเรา มีแต่จี๊ดจ๊าดอ่ะ สงสัยกุ้งกับปลาหมึกนี่ต้องเปลี่ยนเป็นทอดกระเทียมป่ะเนี่ย ถ้าต้มยำนี่น่าจะจี๊ดกันไปหมดทุกอย่างเลย
แน่นอน แบ่งปลาหมึกทำทอดกระเทียมไหม
ก็ดีนะ
Okay.
ตอนแรกว่าจะต้มยำแบบมีน้ำบ้าง แต่ว่าแบบพอดูไปดูมาเราจะมีแต่เมนูแบบว่าจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นเลย กลัวเดี๋ยวแบบ แสบท้องก่อน <laughs> เลยว่าเปลี่ยนเป็นเอากุ้งกับปลาหมึกอันนี้จะเอาไปผัดกระเทียมแบบแห้งๆอะไรเดี๋ยวอ้อนคลุกแป้งก่อนหน่อยนึง มันจะได้ดึงดังดึงดังไม่ได้คลุกเยอะอะไร แต่แบบว่าอันนี้จริงๆคือหั่นเตรียมไว้สำหรับต้มยำมันก็เลยจะเป็นทรงแบบเนี้ย <laughs> อันนี้คือวิธีเรา จะมอมแมมนิดนึง <laughs> กุ้งเราค่อนข้างจะตัวใหญ่ ส้ม ทำไมมันถึงส้ม เพราะว่ามันกุ้งนั่นเอง จริงๆแล้วตอนแรกอย่างที่บอกเราแล้วว่าจะเอาไปต้มยำ
ตกใจหมด
อยากให้ได้กลิ่น ขอบอกหอม
หอมจริง
ของทะเลที่ได้มาคือแบบแบ่งแยกออกมาเป็นหลายเมนูด้วยกัน นี่มันทั้งทำกับข้าว ทั้งเปิดกล่อง
เปิดกล่องทำกับข้าว
<laughs> เปิดกล่องสุ่มก็ว่าลุ้นแล้ว ทำกับข้าวลุ้นยิ่งกว่า <laughs> เฮ้ย กุ้งเราไม่ธรรมดา น่ากิน อ่ะ อันนี้ได้ละ เดี๋ยวเอาไปเอาจานก่อนแป๊บนึงนะ เบาไฟ ตุ้งตุ้ง พี่ตุ้ง ยกทะเลกันมาเลยทีเดียว
ดูควันสิครับคุณผู้ชม
เป็นการทำกับข้าวแบบมาราธอน เพราะว่ากับข้าวหลายอย่าง มันคือมื้อเย็นของเรานะคะ มื้อเย็นของเราวันนี้ กล่องสุ่มอะเราไปรับเอง เพราะว่ากล่องสุ่มอยู่แถวนี้ จริงๆเขามีบริการส่งเขาส่ง ให้ได้ เขาก็จะมีคิดตามระยะทางอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ ของเราอยู่ใกล้ๆ เราก็เลยไปเอาเอง ตื่นไปตอนมา 6:30แหละ เพราะว่าเห็นเจ้าของร้านเขาจะต้องมีไปส่งหลายหลายที่วันนี้เขาก็ออกเช้า เราก็เลยต้องออกเช้าๆเพื่อที่จะได้เอามาทำทีนี้เราก็จะเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึง ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าทอดกระเทียมนะ เดี๋ยวค่อยน้ำมันออก คือมื้อวันนี้ที่สุ่มมาคือ800 บาท แต่แบบว่าเมนูเดี๋ยวให้ดูว่าพอวางออกมาจริงๆแล้วเฮ้ย800คุ้มนะอะไรเงี้ยความรู้สึกของอ้อนนะ เป็นมื้อหนึ่งที่ใหญ่จัดเต็มกระเทียมของเราได้แล้ว แต่ว่าอ้อนต้องเอาน้ำมันออกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอ้อนมาแป๊บหนึ่งอ้อนเอาน้ำมันออกก่อน โอเค นี่อ้อนก็ไปเอาน้ำมันออกมาแล้ว กระเทียมของเราก็กรอบ คือถ้าไม่ใส่น้ำมันเยอะๆมันจะไม่กรอบแล้วอ้อนก็จะปรุงด้วยพริกไทย
พริกไทย
จริงๆพริกไทยดำอ่ะจะหอมมาก อ้อนอยากให้แห้งๆหน่อยอ้อนก็จะไม่ใส่อะไรที่มันแฉะๆนะก็จะใช้เป็นพริกไทย ใช้เป็นเกลือ น้ำตาลนิดหน่อย พอคุกคิกคุกคิก น้ำตาลบ้านอ้อนเป็นน้ำตาลทรายแดง มันก็จะแบบเป็นก้อนๆหน่อย ขาดไม่ได้อันเนี้ย ขอใส่หน่อยอ่ะ ผงนัวเนี่ย
ผงมันสำปะหลัง
ใช่ มันทำมาจากมันสำปะหลัง แบบแห้งของเรา คลุกคลิกคลิกคลุกคลุกคลิกได้ยินเสียงความกรอบไหม กรอบไหมล่ะ เอาแอบชิมหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้าง อร่อย อุ้ย อร่อย อุ้ย แม่ครัวบ้านนี้ตกมกอะ ใส่นี่หน่อยแล้วกันนะ ผักชีลงไปนิดนึง มันจะได้น่ากินนิดนึงป่ะเนี่ย นี่ไม่เรียกนิด
<laughs>
ใส่หมดเลยเสียดาย รากอย่าไปทิ้ง รากไว้ทำกับข้าวได้ หอมมาก คนคนคนมา เราก็จะใส่ลงไปเยอะมากมากหน่อย เพราะเราชอบมากเลย หอยเชลล์ว่าเราไป อบมากับเตาอบที่เราซื้อมาใหม่ ว้าวนี่เราใส่ชีสลงไปด้วยวางอย่างนี้เลยนะ
จองไออันสีเข้มก่อนเลย
หอมมาก
ไหน
หอมกลิ่นชีสแล้วก็ เนยกระเทียม
จองอันนี้ฮะ จองอันนี้เลยจองอันนี้เลย
จองอันนี้เลยนะ
อันนี้นะ
อันนี้นะมันจะหายไปในพริบตา
จองอันนี้
ฟืบ
เฮ้ย อันนี้เป็นเมนูเดียวที่เราออกมาทำนอกบ้านนะครับเพราะว่าในบ้านมันวางเตาถ่านไม่ได้เมนูสุดท้ายและท้ายสุดของเรา
กุ้งกุ้งกลุ้งกุ้งกุ้งกลุ้งกุ้งกุ้งกลุ้งกุ้งกุ้ง
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้นะจะประมาณ 50% ว้ายไข่ไหลแล้วนี่ให้ดูไข่ ไข่จริงๆไม่ดีโม นี่ มาเป็นไข่เลยอะจะสุกไหมอะ <laughs> ต้องสุกยังไงก็ต้องสุกอาจจะเดี๋ยวบ้างเพิ่มกุ้งลายเสือ เอามาย่างแล้วสีสวยดีจังรอด้วยความ ตั้งใจ มันจะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆหอมไหมหอมไหม กลิ่นความหอมมันเข้าไปทะลุหาทุกคนหรือเปล่ากล่องสุ่มของทะเล
ถ้าสั่งแบบธรรมดามันจะไม่ตื่นเต้นต้องสั่งกล่องสุ่มของทะเล
ลุ้นลุ้นเปิดมามีอะไรลุ้นอยากกินต้องไปสั่งนะคะกล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่มเฮ้ยไข่ไข่ เฮ้ยไข่มันไหล เฮ้ยไข่มันไหลอ่ะโอ้ย ไข่ย่างตรงนี้ ผ่าด้านนี้แล้วกัน
ผ่าตัดปลาหมึก
ผ่ามันออกมาฮึบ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  ไข่ใหญ่ด้วยอ่ะ แถมมาเลยโอ้ ว้าว อุ้ย นี่ โอ้ยไข่ไข่ไข่ค่ะไข่ค่ะไข่ค่ะสงสัยต้องไปเอาเนยมาใส่แล้วนะคะใส่ลงไปนิดนึงเราจะต้องได้กินมัน
กินปลาหมึก
<laughs> หมายถึงว่า เราจะต้องได้กินมัน
กินปลาหมึก
แม้แต่ไข่ เราก็ ต้องกินมัน
กินปลาหมึก
<laughs> อันนี้เราได้แล้วเอาออกไม่สวย กุ้งของเรากุ้งกระเทียมเนยชีสด้วยล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สีสวยมาก กุ้ง กุ้ง อันนี้ก็เป็นเมนู กุ้งเนยกระเทียมชีสของเรา คิดเองเลยอะ ไม่รู้อะ อร่อยดิ ต้องอร่อย
อร่อยดิ
Okay.
เสร็จยังครับ
ว่าได้แล้วนะ ได้แล้ว
ได้นะที่ไม่ใช่ได้อยู่
เนี่ยดิอุ้ยแห้งแล้วอย่างเงี้ย
โอเค
พอแล้ว ตาเหมือนปลาเหมือนเต่าทอง ไม่ใช่เต่าทอง
อันนี้ใส่จานได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ไหนเอาไปยังไงดีอ่ะ ไปวางข้างบนหน่อยอ่ะ
วางทับเลย
จริงๆมันเยอะนะมันไม่ได้น้อย มันได้เยอะมากเลยมาพร้อมไข่ด้วย <laughs> ไปกินกันเถอะทุกคนอันนี้ก็เป็นเมนูที่อ้อนทำขึ้นมาในวันนี้นะคะเมนูที่อ้อนทำออกมาได้วันนี้นะก็มีอันนี้เป็นกุ้งเนาะกับปลาหมึกที่เราได้มานะอ้อนแบ่งออกมาเป็นผัดกระเทียมนะคะอันนี้เป็นปลากระพงนะอันนี้ผัดพริกเกลือ อันนี้เป็นหอยเชลล์อบเนยชีสใส่กระเทียมไว้นิดนึงโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกกับกุ้งย่างกุ้งอ้อนเอาไปใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เนยเหมือนกันอันนี้ไข่ปลาหมึกนะที่อ้อนบอกว่าได้มาในตัวของเขาก็คือมีไข่อันนี้ด้วยโอเคแล้วก็อันนี้อ้อนเอามานึ่งเนาะมีปูมีกุ้งมีก้างกระดานด้วยนะปูอ้อนเดี๋ยวเราลองแกะดูนะว่ามันแบบว่า ไหนโอ้ย มีไข่ ด้วยแหละฮะ ไข่ มีไข่ด้วย ปูมีไข่ในตัว ไหนดู กั้งอ้อนว่าโอเคเลยนะสด กั้งอุ้ยกั้งต้องอาจจะต้องกรรไกรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราก่อนนะ นี่
เสียงแบบกรอบ
<laughs> ไหน ทำยังไงอ่ะกะอุ้ยเดี๋ยวนะ วะ สดนะกั้งก็สด ให้ดูเนื้อกั้งเอาละ ว้ากั้ง อุ้ยกั้งอุ้ยมีมันด้วยอ่ะดูดิเห็นไหม กั้งมีมันที่หัวด้วยอ่ะ
โอเค
นี่ โอเคทุกคนวันนี้กล่องสุ่มของทะเลของเรานะคะอ้อนก็ทำออกมาเป็นเมนูได้ตามนี้เนาะกล่องสุ่มของวันนี้นะคืออ้อนรู้สึกว่าเป็นกล่องสุ่มกล่องแรกเนาะแต่รู้สึกว่า อ้อนโอเคนะคุ้มสำหรับอ้อนเลยแหละคือแบบว่าทุกอย่างพอทำออกมาเนี่ยทุกคนดูเอาเองแล้วกันคือนี่800 บาทนะแต่อาจจะใช้เวลาในการทำเนาะแต่เราก็เหมือนกับได้ทำอาหารไปในตัวเนาะสนุกกันในบ้านอะไรอย่างนี้น้ำจิ้มนี่คือแบบ แซ่บมากเป็นสูตรของแม่อ้อนเองนะคือมันจะแบบแซ่บอะลองถ้ามีใครสนใจอะไรอย่างนี้ถามได้นะสูตรน้ำจิ้มเดี๋ยวจะต้องไปนั่งกินกันแล้วล่ะกับทุกคนในบ้านแม่ด้วย หุยยังอร่อยอ่ะแซ่บมาก แซ่บมากเลย ทำอะไร หุยยังอร่อยจริงๆนะ ใช่ไหม ปูกุ้ง ทุกคนอันนี้อ้อนสั่งมาจากร้านโซซีฟู้ดนะคะเขาจะส่งตรงมาจากจังหวัดระนองเลยนะ ระนองระนองเอ๊ะเปล่าวะ
ไม่ฮิไม่ฮิแล้วน้องไม่มีฮิ
เอาเหรอ อย่าลืมนะคะ ต้องไปลองสุ่มกันดูนะลุ้นดูนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะโอเคจ้ะตามนั้นโซซีฟู้ดจ้า วันนี้อ้อนก็ปิดคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปกินก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะยังไงก็ให้ทุกคนนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับอ้อนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะ อย่าลืมนะกด Subscribe ให้อ้อนหน่อยนะ ขอลง <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย